สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับหมอแก้วกับดวงชะตาประจำสัปดาห์นี้นะคะ เป็นดวงสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สองถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่ดูแล้วและมองว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดส่งต่อกดแบ่งปันหาเพื่อนๆที่คุณรักนะคะ เพราะในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนทั้งเจ็ดวัน นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งเจ็ดวันการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง แก้วขอเริ่มที่วันจันทร์ก่อนนะคะ วันจันทร์ได้ไพ่พระรามกับนางสีดาเข้าหอ ถ้ามองในเรื่องการงานหมายถึงได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรัก คนเมตตา คน support ทุกคนมองคุณเป็นคนที่มีศักยภาพมากนะคะ แล้วเขาก็มั่นใจในศักยภาพของคุณ บางครั้งไอ้การมั่นใจอย่างเงี้ยเพื่อนฝูงอวยกันเองเนี่ย มันทำให้คนอื่นเหม็นขี้หน้า หมั่นไส้เรา ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ก็คุณมันดูดีดูหล่อดูสวยก็อย่างนี้แหละ ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจ แต่เราก็ต้องไม่แสดงความก้าวร้าวนะคะ จำคำแก้วไว้ว่าปัญหาและอุปสรรคที่คุณโดนทดสอบนั้น คุณสามารถผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้คุณประสบความสำเร็จและเฮงและรวยและปังนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ วางแผนจะซื้ออะไรก็ตาม ที่เป็นสมบัติชิ้นใหญ่ๆมีมูลค่า ซื้อได้ค่ะ ไม่ติดขัด เพราะในใจคุณลึกๆจะซื้อดีไม่ซื้อดีคุณมีความกังวลอยู่ แก้วบอกเลยนะคะ ซื้อเลย ซื้อได้ ไม่มีปัญหา คุณผ่านไปได้แน่นอน คุณไม่ต้องกลัวและถ้ามองในเรื่องของ สุขภาพ แก้วขอเตือนเรื่องเกี่ยวกับไวรัส ร่างกายมีจะไวต่อไวรัส คำว่าไวรัสไม่จำเป็นต้องเป็นโควิด เป็นอื่นๆเนี่ยก็ได้ที่อย่างบางคนเนี่ยจะเป็นไวรัสที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือไวรัสเข้าหูทำให้ปวดหูแล้วมีไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นหลายๆอย่างนั้นด้วย ฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ต้องดูแลและพักผ่อนตัวเองดีๆ หลีกเลี่ยงที่แออัดเนาะแล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราโดนฝนเราไม่สบายเรารีบทานยาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ มันช่วยคุณได้คุณจะไม่ได้เจ็บหนัก แล้วถ้ามองในเรื่องความรักนะคะ มีเกณฑ์จะเจอคนรักคนถูกใจหรือว่าถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย แฟนของคุณจะพูดถึงเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกันมากขึ้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณจัดไปเลยค่ะ รับรองดีมากในสัปดาห์นี้ แต่เตือนนิดนึงนะคะ ถ้าจะทำอะไรก็ตาม อย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆ เดี๋ยวทุกอย่างราบรื่นค่ะมาต่อกันที่วันอังคารนะคะ วันอังคาร ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สองถึงแปด สิงหาคม คุณได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบ หรือไพ่ภัยพิบัติ เตือนเลยนะ ให้ระวังเรื่องคำพูด การเจรจากับทุกคนไม่ใช่แค่เพราะเรื่องงาน เรื่องใกล้ตัวคนรู้จักทุกอย่างในสัปดาห์นี้ถ้าเป็นไปได้ให้อดทนอดกลั้น ไม่พูดไม่โต้ตอบจะดีที่สุด เพราะบางครั้งการที่เราพูดอะไรไปในตอนที่ดวงเราไม่ดีเนี่ยมันเป็นการทำให้ เกิดปัญหาตามมา ถ้าเรานิ่งได้เลี่ยงได้พยายามหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาเอาไว้ให้มากที่สุด ถ้าคุณจะโยกย้ายงานหรือจะลงทุนทำธุรกิจใหม่ ให้หยุดให้เลิกคิดในสัปดาห์นี้ไม่เหมาะกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ามันจะติดขัดให้เว้นสัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่วางแผนเรื่องการเงินจะหยิบยืม หยิบยืม กู้ยืม หรือขอสินเชื่อ ในสัปดาห์นี้ถ้างดก่อนได้ยิ่งดี เพราะในสัปดาห์นี้มันจะติดขัดหรือไม่ราบรื่นอย่างที่คิด ฉะนั้นจะเกิดปัญหาตามมาค่อนข้างมากมายวางแผนการทำงานดีๆนะคะ การใช้จ่ายเงินดีๆด้วย แล้วเงินตรงนี้ห้ามให้ใครหยิบยืมตังค์ มีเกณฑ์โดนโกงโดนทรยศแล้วไม่ได้เงินคืน อันนี้ก็เป็นห่วงแก้วพูดแบบซีเรียสเลยนะ มีเกณฑ์โดนโกง ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ เดี๋ยวดีเอง และถ้ามองในเรื่องสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับความดันสูง เกี่ยวกับความเครียด ต่อเนื่องพวกออฟฟิศซินโดรม เพราะไพ่มันเป็นไพ่ไฟ ไพ่ร้อน ไพ่ภัยพิบัติเป็นไพ่เชิงร้อน ฉะนั้นให้ระวังสองอย่างนี้ให้ดีๆ มีเกณฑ์เจ็บป่วยแบบปุบปับหรืออุบัติเหตุนะคะ ให้ระวังพวกไฟไหม้ เอ่อ รถเฉี่ยวชน อย่างนี้ต้องระวัง ส่วนเรื่องความรักในสัปดาห์นี้ คุณจะรู้สึกว่าเราอะไม่ได้ดั่งใจแฟน เอ้ยแฟนไม่ได้ดั่งใจเราโทษค่ะ แฟนหรือคนรักของคุณไม่ได้ดั่งใจที่คุณคาดหวัง ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด และคุณเอาคนรักของคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือคนรักเก่าของคุณทำให้คุณจะเกิดปัญหากับความรักได้ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อย่าไปงอแงงุกงิกงุกงิกกับแฟนเลย ปล่อยผ่านไปเดี๋ยวจะดีเองนะคะ แก้วขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารมีความอดทนอดกลั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณทำค่ะ มาดูกันของคนที่เกิดในวันพุธ คนที่เกิดวันพุธได้ไพ่พระกฤษณะ ในไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นเหมือนไพ่ลักษณะรักสันโดษ คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรคุณทำสำเร็จ คุณดวงเป็นดวงที่มีณเมตตามหานิยมในสัปดาห์นี้ จะพูดอะไรผู้ใหญ่ก็เห็นคุณเห็นเอออหอหมกไปด้วยส่งเสริมคุณทุกๆอย่าง อันเนี้ยแก้วมองว่าเป็นการดี ฉะนั้นทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะคะ แล้วถ้ามองในเรื่องการเงิน คุณจะรู้สึกระมัดระวังการใช้จ่ายในสัปดาห์นี้ คุณกลัวเหตุการณ์ในภายภาคหน้าจะทำให้ปัญหาเยอะ ตึงหมุนเงินไม่ทัน ดีแล้วค่ะ ถ้าคุณวางแผนการใช้จ่ายดีๆ ตั้งแต่ตอนนี้ ในอนาคตคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอน แล้วถ้าจะไปซื้อกองทุนเสี่ยงโชค ก็พอได้บ้าง แต่มันไม่ได้ทำให้คุณรวยนะ เพราะดวงของคุณนะมันเป็นดวงเก็บเงินนะคะ ฉะนั้นเลิก แล้วถ้าจะไปกู้สินเชื่อได้ไหม มีโอกาสผ่านสูงในสัปดาห์นี้ยื่นกู้สินเชื่อได้เลยค่ะ แล้วถ้ามองในเรื่องความรักจะมีความ เขาเรียกจะมีความรักกับคนต่างวัย ไม่มากกว่าเราก็น้อยกว่าเรา แต่ดูดวงแล้วเนี่ยแนวโน้มจะมีความรักครั้งนี้กับคนที่มีนิสัยเป็นเด็ก ขี้เล่นเอาแต่ใจแล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนแต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วมีแฟนแล้วแล้วตั้งใจจะมีบุตรคุณจะได้บุตรสมหวังในสัปดาห์นี้ขยันทำการบ้านนะจ๊ะ แล้วจะได้ลูกชายค่ะแต่ถ้าคุณไม่อยากมีบุตรระวังตั้งครรภ์อันนี้แก้วเป็นห่วงแก้วพูดจากใจจริงเลยนะคะแก้วเป็นห่วงฉะนั้นทำอะไรให้ระวังและถ้ามองในเรื่องสุขภาพแก้วไม่ห่วงอะไรคนวันอังคารค่ะวันอังคารเอ้ยขอโทษค่ะแก้วไม่ห่วงอะไรคนวันพุธย้ำนะคะคนวันพุธได้ไพ่พระกฤษณะ เรื่องสุขภาพแก้วไม่ห่วงอะไรยังอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดีค่ะ มาต่อกันที่คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้นะคะได้ไพ่พระทักษะที่มีศีรษะเป็นแพะนะคะ ช่วงนี้นะคะระวังจะกลายเป็นแพะรับบาปให้คนอื่นจะเสนองานทำอะไรไปหรือไปช่วยเหลือใครไปเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราผิดถึงแม้เราอยู่เฉยๆก็ตามทีนะคะถ้าเขาเอ่ยถึงเราเนี่ยอยู่ๆเราก็เป็นคนผิดได้ฉะนั้นทำอะไรอย่าไปออกหน้าแทนใครอย่าไปรับปากอะไรใครซีซัวในสัปดาห์นี้นะคะเพราะไม่งั้นอย่างนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องงานอย่างต่อเนื่องทำให้คุณรู้สึกอึดอัดได้ค่ะแล้วสิ่งหนึ่งที่แก้วอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะพื้นฐานไพ่ถึงจะมีปัญหาเรื่องอย่างเงี้ยก็ใช่ว่าจะแย่ไปหมดคุณยังเป็นคนที่มีเครดิตดีคนมันถึงแอบชอบเอาชื่อคุณไปใช้ฉะนั้นเรารู้แล้วเราก็เว้นสเปซให้กับชีวิตให้ตรงจุดนี้ทุกอย่างจะได้ราบรื่นขึ้นนะคะดวงคนที่ทำงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจถ้าต้องรับเอกสารหรือเซ็นเอกสารแทนใครอ่านเอกสารอันนั้นดีๆนะ ไม่ต้องกลัวเซ็นรับได้แต่ก็ต้อง save ตัวเองในการ save หลักฐานหรือเซ็นแทนอะไรเงี้ยให้ชัดเจนให้มีพยานว่าเราไม่ใช่คนตัดสินใจเองนะคะ ในเรื่องการเงินยังสามารถหมุนเงินไปได้แม้จะกระท่อนกระแท่นบ้างในเฉพาะวันที่เจ็ดกับที่แปดระวังจะปวดหัวเรื่องการใช้เงินหรือการ manage เงินทำให้มีปัญหาค่อนข้างเยอะระวังวางแผนการใช้จ่ายเงินดีๆนะคะคนวันวันพฤหัสแก้วเป็นห่วงเดี๋ยวมันจะมีปัญหาส่วนเรื่องความรักไม่ต้องห่วงค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้คุณทำอะไรคุณพูดอะไรแฟนจะเถียงหรือคนรักจะเถียงกลายเป็นว่าคุณเป็นคนผิดมันเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนเราคิดลบตั้งป้อมเอาไว้บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ว่าอะไรเราแต่เราไปคิดเยอะว่าเขาว่าเขาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มันทำให้เกิดปัญหาขึ้นพยายามปล่อยใจให้สบายๆแล้วเดี๋ยวดีเองนะคะแล้วถ้ามองเรื่องสุขภาพระวังพวกไมเกรนออฟฟิศซินโดรมเกี่ยวกับความดันทำให้ปวดหัวเรื้อรังหรือปวดแม้กระทั่งปวดบริเวณเบ้าตาด้วยฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะอันนี้ก็เป็นห่วงจริงๆเพราะว่ามันจะเจ็บป่วยเรื้อรัง นะแล้วถามว่าต้องเป็นโควิดแก้วยังไม่เห็นเรื่องไข้หวัดโควิดนะคะแต่ให้ระวังเรื่องปวดหัวปวดเบ้าตามันเกิดจากความเครียดสะสมและความกดดันตัวเองสะสมอ๋อขอย้อนกลับไปเรื่องความรักนิดนึง ส่วนใครที่เป็นคนโสดยังไม่มีแฟนคุณจะมีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะแต่เช็คดีๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า ระวัง เขาอาจจะมาจีบเราเป็นแค่กันคนอื่นแต่จริงๆเป้าหมายเขาอาจจะจีบคนอื่นเหมือนมาจีบเราเป็นตัวล่อ ตัวล่อ ไม่ใช่ตัวจริงอะไรเงี้ยต้องระวังนะคะมาต่อกันที่วันศุกร์ค่ะวันศุกร์ได้ไพ่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะไพ่ใบนี้นะคะถ้ามองในเรื่องการงานอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดีในสัปดาห์นี้มีโอกาส ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆหรือเป็นการเปิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆสักอย่างแล้วได้รับเสียงตอบรับที่ดีคนอื่นภายนอกมองว่ามันมั่นคงแต่ตัวคุณเองกลับรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะดีจริงไหมวะจงมั่นใจค่ะว่ามันดีแน่นอนขอเพียงแค่คุณมั่นใจอะไรอะไรในโลกนี้สำหรับคุณง่ายมากค่ะไม่ใช่เรื่องยากแล้วอีกอย่างนะคะถ้าใครจะเดินทางไปสมัครงานหรือโยกย้ายงานใหม่แก้วแนะนำให้สมัครงานใหม่ได้เลยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้รับการสนับสนุนส่งเสริมแม้กระทั่งการ recheck กลับมาที่ทำงานเดิมหรือ partner เดิมๆของคุณเขาก็ให้เสียงสนับสนุนคุณอยู่ในทิศทางบวกคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะมีปัญหาค่ะและถ้ามองไปเรื่องการเงินวางแผนจะซื้ออะไรใหญ่ๆอย่างเช่นรถหรือของที่มีมูลค่าสูงๆสามารถซื้อได้นะคะไม่ติดขัดแต่ถ้าจะยื่นกู้แก้วแนะนำให้ยื่นกู้ช่วงประมาณปลายสัปดาห์จะดีที่สุดค่ะ เนาะแล้วพอมาดูในเรื่องสุขภาพแก้วก็มองว่าสุขภาพก็ไม่มีอะไรถือว่าวันศุกร์เป็นวันที่ top form เลยนะเนี่ยถ้าเทียบกับวันอื่นๆในตอนนี้ที่เปิดไพ่มาห้าวันเนี่ย ถือว่าดีที่สุดนะคะและถ้าเรื่องความรัก อยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้เรื่อยๆนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถึงแม้ความโรแมนติกมันจะน้อยลงแต่ความมั่นคงของความรักมันมีมากขึ้นแก้วถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะขออวยพรให้คุณที่มีคู่จงรักกันมากๆส่วนใครที่ไม่มีคู่ขอให้เจอคู่ในเร็วๆนี้นะคะมาดูวันต่อไปกันค่ะนั่นก็คือวันเสาร์นะคะวันเสาร์ได้ไพ่เทพบุตรยุติธรรมในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการชั่งใจการคิดเยอะการวางแผนเยอะ ค่อนข้างคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเรื่องต่างๆเยอะแยะแต่เตือนนิดนึงถ้าจะต้องเซ็นเอกสารอะไรอ่านให้ถี่ถ้วนตรวจทานให้ดีๆโดยเฉพาะสัญญาระหว่างบริษัทหรือสัญญาระหว่างประเทศระวังจะมีปัญหาในภายภาคหน้าถ้าเราตรวจแบบหรือเซ็นแบบส่งๆไปอะค่ะฉะนั้นตรวจทานเอกสารให้ดีๆนะ แล้วก็ถ้าวางแผนที่จะ ลาพักร้อนไปนู่นไปนี่ไม่ต้องทำนะไม่ต้องลานะเพราะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมือนจะไม่ยุ่งแต่มันจะมายุ่งเอาช่วงปลายสัปดาห์ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกังวลเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะเชื่อแก้วนะ และถ้ามาดูในเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์กู้ยืมหรือทำเอกสารเกี่ยวกับการเงินยุ่งวุ่นวายมากแต่ผ่านแน่นอนนะส่วนใครชอบเล่นชงเล่นแชร์ไว้ก็เปียๆไว้ก่อนก็ดีอย่าไปชะล่าใจไปเปียตอนท้ายเดี๋ยวมันจะมีปัญหาค่ะ แล้วพอมามองในเรื่อง สุขภาพระวังเกี่ยวกับเส้นเอ็นจอประสาทตาสองอย่างที่ก็ต้องให้คุณระวังนะคะค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็โรคเกี่ยวกับความดันด้วยอันนี้เตือนเอาไว้แต่ไม่ได้หนักนะแค่เพิ่งเริ่มเป็น ส่วนเรื่องความรักถ้าเป็นคนโสดจะมีคนใหม่เข้ามาทำให้คุณอยู่ในภาวะต้องเลือกจะเขาเรียกว่าคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาพร้อมกันสองคนคุณจะต้องเลือกว่าเอายังไงนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมันจะอยู่ในเกณฑ์ภาวะเริ่มตัดสินใจแล้วว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตรักค่อยๆคคิดอย่าเพิ่งไปเร่งรีบทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดแต่ตัวเราเองต้องมั่นใจในตัวเราเองก่อนนะแก้วขออวยพรให้คนที่เกิดวันเสาร์มีความรักมีอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาในตอนนี้ดีมีดีค่ะมาดูกันวันอาทิตย์วันสุดท้ายนะคะได้ไพ่ขงเบ้งนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีคุณเป็นคนที่มีสติปัญญามาก ผู้หลักผู้ใหญ่มองว่าคุณเป็นคนเก่งฉลาดเฉลียวมีไหวพริบที่ดีมี connection ที่ดีถ้าใครทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษามีเกณฑ์โดนทาบทามให้โยกย้ายงานถ้าอยากย้ายย้ายได้ค่ะประสบความสำเร็จแต่ถ้าจะติดอยู่ก็จะติดเรื่องสัญญาหรือสวัสดิการน่ะมันจะไม่เทียบเท่ากับที่คุณอยากได้ก็ใช้คำว่าที่คุณอยากได้นะเพราะที่เก่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันก็ดีแต่ว่าคุณอยากได้สูงกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนที่ใหม่เขาให้คุณไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่เหมือนที่เก่าฉะนั้นคุณเป็นคนเลือกเองว่าจะเอายังไงนะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับออนไลน์ทำเลยค่ะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเป็นออฟไลน์ขายของกินขายชากาแฟแก้วอยากให้หยุดคิดก่อนตอนนี้ไม่เหมาะที่จะทำค่ะ แล้วถ้าใครมองถึงเรื่องการลงทุนในความเสี่ยงหรือจะเอาเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แก้วอยากจะบอกว่าลงทุนได้แต่ก็ต้องมีความรู้แล้วไม่ใช่ฝากคนอื่นเล่นต้องเล่นเองด้วยนะคะจะดีค่ะ แล้วถ้ามามองในเรื่องการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้ไม่ติดขัดอะไรทั้งสิ้นแฮปปี้มากๆนะถือว่ายังอยู่ในเทรนด์ที่ดีค่ะแล้วถ้ามองในเรื่องสุขภาพแก้วขอเตือนเรื่องหมอนรองกระดูกเสื่อมเจ็บหลังปวดหลังนู่นนี่นั่นดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่ๆค่ะแล้วพอมาดู แล้วพอมาดูในเรื่องของ ความรักมีเกณฑ์จะเจอคนรักคนถูกใจที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างศาสนากับคุณถ้าคุณรู้สึกว่ามันโอเคมันใช่คุณอยากเปิดใจลองศึกษาแก้วยินดีให้คุณเปิดใจนะและแก้วค่อนข้างเชียร์ว่าคุณจะไปได้ไกลและไปได้ดีแต่เตือนนิดนึงอย่าหงุดหงิดเพราะมันจะมีอุปสรรคเรื่องไทม์ไลน์เรื่องระยะเวลาคุณจะค่อนข้างคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เผื่อใจไว้นิดนึงนะคะอะไรก็ไม่เป็นเหมือนที่เราคิดแน่นอนเสมอไปนะแต่ถามว่าเขาก็ดีไหมก็ดีมีเกณฑ์จะเจอคน ที่เป็นประเทศแบบเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบอะค่ะคุณลองคุยกับคนประเภทแนวๆนั้นอยู่แล้วเขาจะส่งเสริมคุณนะคะ เอาไว้เจอกับหมอแก้วกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะวันนี้แก้วขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ